สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองแปลงไฟล์โมเดลต่างๆนะครับ เข้าไปใช้ใน Revit กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล 3ds Max SketchUp OBJ ต่างๆครับ เดี๋ยวแต่ว่าวันนี้จะเริ่มไปที่ 3ds Max ก่อนนะครับ ว่าถ้าเรามีไฟล์จุด 3ds Max จะต้องทำไงบ้าง เอาละเริ่มกัน ก็ตอนนี้มีไฟล์ 3ds Max อยู่อันนี้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา เดี๋ยววันอื่นๆจะทยอยทำวิธีการแปลงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอ 3ds Max ก่อน ขออนุญาต Copy ลาก sub folder ไว้นิดนึง โดยหลักแล้วคือวิธีการคือเราจะแปลงเข้าไปไว้ในเป็น DWG นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์กลางหลักที่ใช้เป็นปกติ หลังจากนั้นเราก็จะ import DWG นั้นๆเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Revit 2019 อยู่เพราะฉะนั้นตอนที่แปลงไฟล์เป็น DWG ผมก็จะเปิดให้เป็นไฟล์ เก่าๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องก็คือเป็น CAD เก่าๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวใช้ไม่ได้ โอเค ไฟล์โหลดขึ้นมาแล้วสักครู่นะครับ ก็ จุดประสงค์นี้ก็คือที่ทำมาก็เพื่อจะได้แชร์ ไฟล์ต่างๆ ที่เป็น 3ds Max Model SketchUp Model Revit Model หรือว่าถ้าเรามีไฟล์ของตัวเองต่างๆ เนี่ย จะได้แปลงไฟล์เข้าไปใช้ใน Revit Model ได้นะครับ เป็นปกติ นะครับ ก็เป็นประโยชน์ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Revit กันนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ เข้าไปที่หน้าเว็บผมก็ดาวน์โหลดโมเดลมาใช้ได้ด้วยนะครับไฟล์หลุดไฟล์ลิงก์กด continue เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยได้ไฟล์โมเดลมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราพอเราจะเอาไปใช้ต่อนะครับขออนุญาตเปิด keyboard shortcut โชว์คลิกนิดนึงโชว์กดนิดนึงนะครับโชว์เวลากดโอเค เวลาได้โมเดลมาแล้วนะครับ ก็ลบโมเดลอื่นๆที่ไม่ต้องการทิ้งไปแล้วถ้าเกิดว่าเป็น 3ds Max โมเดลที่แยกชิ้นๆมาอย่างนี้นะครับ ก็ลากครอบทั้งหมดแล้วก็ group ungroup ให้หมดเลยนะครับ ถ้ามีกรุ๊ปถ้ายังมีกรุ๊ปค้างอยู่ แล้วก็ให้คลิกที่โมเดลใดหนึ่ง อันนี้ก็หมายรวมว่าเราก็ต้องมีสเก็ต3ds Max อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ลากครอบโมเดลทั้งหมดนะครับ คลิกขวาแล้ว convert to edit poly หลังจากนั้นคลิกที่วัตถุชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ ไปที่ช่อง modify แล้วก็กด attach เราใช้ attach ธรรมดา อย่างนี้จะต้องคลิกทีละชิ้น เราใช้ attach แบบ rich ลาก กด shift เพื่อเลือกทั้งหมดนะครับ และ attach เพื่อรวมให้โมเดลเป็น object ชิ้นเดียวกัน นะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคือไฟล์โมเดลละเอียดละเอียดมาก แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คลิกที่โมเดลนะครับ กด W บนคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อเลื่อนโมเดลให้ไปอยู่ในตำแหน่ง 0 0 นะครับ อย่างนี้นะครับ Z ไม่ต้องปรับนะครับ เดี๋ยวมันจะกดโมเดลลงไปกับพื้น แล้วก็ Customize Unit Setup Set Unit ให้เขานิดนึงนะครับ แล้วแต่ถนัด System Unit ให้เป็นมิลลิเมตรไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เตรียม Export ไปที่โลโก้นะครับ ไฟล์ Export Export Select ก็หมายความว่าเราต้องคลิกเพื่อ select คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อ select ก่อน ไฟล์ Export Export Select หลังจากนั้นก็ให้ browse ไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการ export ก็ paste ลากไปนะครับ กด save หนึ่งครั้งเขาจะวิ่งไปที่โฟลเดอร์เขายังไม่เซฟนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ใส่นามสกุลไฟล์ แล้วเราก็เลือกไปนะอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็น FBX เอาเข้า Revit ไม่ได้ เราใช้หรือได้ในเวอร์ชันใหม่ๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็น DWG เป็น Armchair ผมขออนุญาตตั้งชื่อนะครับ ผมเป็น 01 แล้วกันนะ DWG นะครับ กด Save หลังจากขึ้น Save มาแล้วเนี่ยก็ที่เลือกเป็น Select Object Convert ทุกอย่างเลือกที่เข้ามาเป็นค่า default เลย แล้วก็เลือกไปแบบที่ เก่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ขอเป็น 2010 เลยนะครับ เพื่อจะได้ import เข้า Revit ได้ ไม่ติดปัญหาอะไร กดโอเค แล้วก็จะ export เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปิด Revit ขึ้นมาดูกัน ก็เปิดโลโก้นะครับ กด Revit พอเราเปิด Revit ขึ้นมาแล้วนะครับผมขออนุญาต New Project มาเพื่อเป็น Architectural Template ก่อนนะครับ เพื่อรอไว้ครับ เดี๋ยวเราจะ New อีกครั้งหนึ่งเป็น Family แล้วก็จะ Import เข้าไปใน Family ก่อนที่จะเอาเข้าไปใน Revit โอเค อันนี้ผมเปิดเป็นค้างไว้เฉยแล้วก็ New อีกครั้งหนึ่ง New Family โอเค เป็น Genetic แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกถ้าต้องการเลือกแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นอะไรอะไร ผมขออนุญาตใช้เป็น Metric Genetic Model ปกติ ก็ insert เลยครับ import CAD ก็ browse ไปณจุดที่เราเซฟไฟล์ไว้กด open ผม copy ไว้แล้วก็เลือกค่อยมาเลือกชื่อไฟล์ตรงนี้จะได้ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำซ้อนนะครับ กด open ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงถ้าไฟล์ละเอียดมากถ้าไฟล์ใหญ่ก็นานนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ Armchair ตัวนี้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกัน ถ้าจะว่าไปก็รอแป๊บหนึ่ง ขอแทรกเพิ่มนิดนึงในกรณีที่ไฟล์ Import แล้วรอนานนะครับ ขอตัดกลับมานิดนึงก็ให้คลิกที่โมเดลที่เราทำนะครับที่ 3ds Max นะครับ ก็เวลาจะเข้าเป็นโหมด Perspective ก็กด Alternate กดคลิกเมาส์กลางค้างก็หมุนได้นะครับ เลื่อนเมาส์ ให้คลิกที่โมเดลนั้นๆนะครับ ไปที่ช่อง Modify นะครับ แล้วใช้ Pro Optimize นะครับ เพื่อลด Polygon ลงนะครับ ถ้าเราเห็นนี่ Polygon จะละเอียดมากเวลาจะ Import เข้าไปใน Revit อาจจะหนัก เราให้เขา calculate ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะบอกว่า Polygon มีกี่ Polygon อะไรเงี้ย เราก็ลดจำนวนเปอร์เซ็นต์ลง โมเดลอาจจะละเอียดน้อยลงนะครับ แต่ว่า Import เข้าไปเป็น Family แล้วทำงานต่อใน Revit ได้ ดังนั้นผมจะลด Vertex ลงเหลือสัก 10% ก็สังเกตว่าเนื้อโมเดลก็ยังไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ ก็ยังสวยยังใช้งานได้อยู่นะ เวลา Import เข้า Revit ทีนี้เราก็คลิกแล้วก็ Export เหมือนเดิมนะครับ Export Select ตามขั้นตอนเมื่อครู่นี้ผมว่าเมื่อกี้ทำเป็น Armchair 01 ก็เป็น 01.1 แล้วกันนะครับ ก็ Export ไป Revit เป็น AutoCAD 2010 นะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆ Export แล้วเอาเข้า Revit ได้เพราะว่าแรมเยอะแล้ว CPU สูงก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้นะครับ ข้ามไปได้เลย ก็ได้โมเดลออกมาแล้วนะครับ ดังนี้ก็จะเป็น Family ครับ เราก็ไปที่โหมด Shading Shade นะครับ แล้วก็ให้ดูเป็นแบบไฟล์แล้วกันนะครับ detail เยอะๆหน่อย แล้วก็ไปที่ 3D View เท่านี้เองครับ ง่ายๆนะครับ ก็วิธีการ import เข้าไปใน Revit ครับ หลังจากนั้นก็โหลด to project เลย หรือว่าเพื่อนๆจะเซฟเป็น Family เก็บไว้ในเครื่องก่อนก็ตามถนัดแล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ก็จะทำให้เรามีไฟล์ Family มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เข้าไปใช้ในงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นสกุล เดี๋ยวต่อไปผมจะเอาวิธีการแปลงโมเดลประเภทอื่นๆมาแชร์กันให้ดูด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาเป็น 3D Max ก่อนกันเนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอ้อผมทำหน้าเพจเว็บเพจนะครับ แชร์โมเดลต่างๆ ให้ดาวน์โหลดฟรีไว้นะครับ ก็เข้ามาที่หน้าเว็บเพจนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์เทคจะอยู่ด้านล่างก็จะได้เข้ามาดูมาดาวน์โหลดได้ แล้วก็หรือถ้าพิมพ์เข้าไปก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็อันนี้ครับ ไม่ก็เข้าไปที่หน้าเว็บตรงก็ได้นะครับ ถ้าจำตัวยาวๆนี่ไม่ได้ก็เดี๋ยวมีลิงก์เดี๋ยวจะมีลิงก์ที่หน้าเว็บให้ลิงก์เข้าไปที่หน้า free model download อันนี้ผมจะพยายามอัปเดตให้ได้ทุกวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจใดๆ ก็เข้าไปที่เว็บบล็อกของผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดาวน์โหลดแชร์โมเดลได้เลย สั้นๆ แค่นี้ครับสำหรับวันนี้แชร์วิธีการแปลงไฟล์โมเดล 3ds Max เข้าเป็น Revit Family เข้าไปใน Revit Project ครับ สวัสดีครับ